บอกให้ฟังได้ทักษิณเขาออกมาท้าทายว่า ใครก็บอกว่าเขาหนี ใครก็บอกให้รีบหนี รีบหนีก่อนวันพุธที่สามสิบ เขาบอกแล้ว ว่าเขาไม่หนี เขาจะอยู่เพื่อสู้กับคดี และสู้กับทุกคน มาคราวนี้ มาแก้แค้นไม่ได้มาแก้ไข ฉะนั้นใครที่ทำไว้ จะตามล้างตามเช็ดให้หมด แม้กระทั่งคดี หนึ่งหนึ่งสอง ก็ไม่หนีเหมือนคนอื่นเขาเขาประกาศกล้องอย่างนี้นะ จะมีการสืบพยานโจทก์พยานจำเลยในเดือนกรกฎาคม พยานโจทก์สิบปากไต่สวนสามนัดจบครับวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามกรกฎาคม แล้วก็สืบพยานจำเลยอีกสิบสี่ปาก ใช้เวลาสี่นัดสี่วันสิบห้า สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกรกฎาคม ก็เป็นอันว่าจบ พอจบแล้วหลังจากนั้นศาลก็จะทำ คำพิพากษาต่อไป มันยังมีเวลาอีกนานและจะหนีได้ยังไง หลายคนบอกเฮ้ยหนีไปวันนี้เลยคืนนี้เลย หนีไปพรุ่งนี้ก็ได้วันที่ยี่สิบเก้าอย่าให้อยู่จนถึงวันที่สามสิบ ถ้าถึงวันที่สามสิบศาลอาจจะออกหมายขังได้ หลายคน ก็พยายามวิเคราะห์กันไปต่างๆนานา บอกว่าเฮ้ยทักษิณเนี่ย ขัดพระบรมราชโองการ คดีชั้นสิบสี่ป่วยทิพย์ไม่ได้ป่วยจริง ไม่ได้ป่วยจริง ศาลจะต้องออกหมายขังไปขังอีกหนึ่งปีที่เหลืออยู่ นะเพราะเป็นการขัดพระบรมราชโองการ ส่วนคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ก็เป็นคดีที่ไปพูดที่เกาหลี หมิ่นพระบรมเดชานุภาพรัชกาลที่เก้า หลายคดีที่ทักษิณมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการร่ำรวยผิดปกติ ศาลให้ริบเงิน เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทกรณีขายหุ้นชินคอร์ปให้เทมาเซกของสิงคโปร์ไป มติศาลแปด แปดหนึ่งนะครับ มติของศาลเนี่ยแปดหนึ่ง ว่าทักษิณออกนโยบายขณะเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อช่วยบริษัทของตัวเอง และมีมติเจ็ดต่อสองพิพากษาให้ทรัพย์สิน ที่เป็นชื่อของ นายทักษิณคุณหญิงคุณหญิงพจมาน และคุณยิ่งลักษณ์คุณพานทองแท้คุณบรรณพจน์ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทพร้อมด้วยดอกผลเนี่ยตกเป็นของ รัฐ ตกเป็นของแผ่นดิน เอากันอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉะนั้น ทักษิณเขาบอกว่าตอนนี้หนีไปไหนไม่ได้เขากำลังจะขออนุญาตจากศาล เขาขอประกันตัวไว้ ศาลห้ามออกนอกประเทศ แต่ก็ไปได้ไปบางครั้งที่ศาลอนุญาต แล้วคราวนี้จะขออนุญาตต่อศาล เพื่อจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อไปคุยกับมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์ที่เขาขึ้นภาษีเราถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมก็มาคิดว่าคุณจะไปได้หรือ เพราะประเทศไทยเราผู้นำระดับสูง โดนสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตร โดนสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตร ทีแรกจะส่งสองพี่ชัยไปพี่ชัยหนึ่ง ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะพี่ชัยบิตคอย ส่วนอีกพี่ชัยหนึ่ง เขาชื่อว่าวิชัยกล้วยกล้วยน้ำว้าก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แต่อเมริกามันไม่ได้นัดครับ มันไม่ได้นัดมาทำไม มันไม่ได้นัด เมื่อไม่ได้นัดแล้วจะรอวันไหนล่ะก็ยังไม่มีกำหนด ก็ยังไปไม่ได้ เขาบอกเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีต้องไปเอง เพราะมีอำนาจโดยตรงที่จะตัดสินใจเรื่องนี้ แต่เผอิญว่าโดนอเมริกามันคว่ำบาตรไม่เข้าประเทศสหรัฐอเมริกา กรณีที่ส่งไอ้พวกอุยกูร์กลับประเทศจีน สหรัฐคว่ำบาตรตั้งแต่นายก รัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม แล้วก็สมช รัฐมนตรียุติธรรม เจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกสี่สิบคน กรณีอุยกูร์เหมือนกัน สหรัฐอเมริกาก็เลยใช้มาตรการ จำกัดวีซ่า นายกเดินทางไม่ได้ รวมครอบครัว ฉะนั้นผมบอกแล้วว่าท่านนายกรวมทั้งครอบครัวก็หมายถึงคุณทักษิณชินวัตรด้วย ที่จะเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาไม่ได้ แล้วคุณจะไปเจรจาอะไร คุณลองโทนคุณลองนัดไปสิอ้าวทำหนังสือนัดไป เพราะคุณทักษิณไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ คุณทักษิณไม่ได้เป็น ข้าราชการการเมือง คุณทักษิณไม่มีตำแหน่งแห่งที่ในรัฐบาลชุดนี้ มีสิทธิ์อะไรไปเจรจา